สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงายดวงดีไม่ดีไม่ใช่จะอยู่ที่โชคชะตาหรือฟ้าลิขิตแต่อยู่ที่การกระทำของตัวเราเองทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Star 9ไม้เท้า Page of Cups อัศวินเหรียญนะคะ Justice 7เหรียญ Emperor 5ไม้เท้า 3ไม้เท้านะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย Ace of Swords เป็นพลังงานนะของความสดใสนะคะความสดใสนะการมีความหวังหรือความสำเร็จที่คุณจะได้รับนั่นเองหากคุณกำลังสิ้นหวังนะหรือ ไร้ซึ่งความหวังในเรื่องอะไรก็ตามนะคะมันเหมือนกับว่าจะมีความหวังเกิดขึ้นอีกครั้งนะเมื่อไพ่สตาร์ขึ้นมานะคะไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้นะทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอจงมีความหวังกับชีวิตนะคะไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะแม้มันเป็นสิ่งที่มันอาจจะ ยากนะคะหรือมัน เป็นไปไม่ได้สำหรับคุณนะคะนะแต่เมื่อนะไพ่เดอะสตาร์ปรากฏขึ้นเมื่อไหร่นั่นหมายความว่านะความหวังความสำเร็จนะหรือความ สดใสต่างๆมันก็จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะคุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะทำงานเก่งสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะไม่ว่าคุณจะเจองานยากนะหรืองานที่มันท้าทายความสามารถก็สามารถที่จะทำนะให้มันสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีนั่นเองนะคะใครที่ทำงาน ที่เกี่ยวกับ การแสดงต่างๆนะคะเป็นดารานะนักแสดงนักร้องหรือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆงานที่ต้องพบปะผู้คนต้องเข้าสังคมนะก็จะมีความโดดเด่นคุณจะมีชื่อเสียงนะคะในสายงานที่คุณทำมีออร่า นะหากคุณคาดหวังเรื่องของชื่อเสียงเรื่องของการยอมรับในสังคมนะคะมันก็จะเกิดขึ้นนะกับชาวราศีมังกรนั่นเองนะคะเนี่ยความหวังความสำเร็จนะมันกำลังจะเข้าใกล้นะตัวคุณแล้วนะคะแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะช่วงนี้นะมีก้าวไม้เท้าปรากฏขึ้นด้วยนะคะคือความสำเร็จนะหรือสิ่งที่คุณอยากได้อะกว่าจะได้มามันก็ต้อง ใช้น้ำพักน้ำแรงนะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะต้องทำงานหนักซะหน่อยแต่มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะเนี่ยความเหน็ดเหนื่อยในวันนี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะทำงานที่ไหนมันเหนื่อยด้วยกันหมดแหละแต่ว่าความเหน็ดเหนื่อยของคุณน่ะมันเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่มันจะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะคะมีสิ่งดีๆเข้ามานะหรือได้เจอคนดีๆเข้ามามอบโอกาสนะในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการเงินให้กับตัวคุณนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับของกินของใช้นะเกี่ยวกับของสวยๆงามๆต่างๆก็จะโดดเด่นประสบความสำเร็จดีมากๆทำธุรกิจการค้าการขายก็จะขายนะคะได้กำไรนะมีความเติบโตก้าวหน้าที่ดีมากๆหรือหากคุณเป็นพนักงานบริษัทพนักงานราชการก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงานนะคะอาจจะทำงานดีจนทำให้ได้รับการผลักดันนะให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นก็ได้นะคะสำหรับใครที่ทำงานแบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะต้องออกไปพบลูกค้านะคะนะพบลูกค้าไปเสนองานติดต่องานไปดีลงานอะไรก็ตามแต่มันจะก่อเกิดเป็นผลสำเร็จนะผลงานของคุณจะโดดเด่นมันก็จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าในหน้าที่การงานที่มากยิ่งขึ้นนะคะมันเป็นความสำเร็จที่มันเกินคาดนะเกินความคาดหมายนะคะก็จะทำให้คุณมีกำลังใจมีแรงฮึดสู้นะในการทำงานต่อไปได้นั่นเองนะคะกำลังใจที่ดีนี่แหละมันสำคัญมากๆนะชีวิตเราบางทีมันก็ต้องขับเคลื่อนด้วยกำลังใจด้วยแรงฮึดสู้นะคะคุณอาจจะมีเป้าหมายชีวิตอะไรสักเรื่องหนึ่งที่คุณอยากจะทำให้สำเร็จนะคะเป้าหมายนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมันก็จะเป็นสิ่งสำคัญเหมือนเป็นสิ่งจูงใจให้คุณมีแรงฮึดสู้มีความกระตือรือร้นนะที่อยากจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จนะคะซึ่งคุณก็จะได้เจอเป้าหมายนั้นในไม่ช้านี้นะคะนะแล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับความยุติธรรมหากก่อนหน้านี้นะคุณถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะนะถูกใส่ร้ายนะในเรื่องที่เราไม่ได้เป็นคนทำคุณก็จะได้รับความยุติธรรมความจริงบางอย่างก็จะปรากฏหรือคุณอาจจะกำลังถูกประเมินผลงานอยู่ก็ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานอาจจะกำลัง ดูคุณอยู่เล็งๆคุณอยู่เพื่อจะประเมินนะผลงานของคุณเพื่อจะเสนอนะในเรื่องของความก้าวหน้าเสนอในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นก็ได้หรือบางท่านนะคะอาจจะกำลัง ทำงานที่ใหม่ก็ได้ที่อาจจะต้องแอคทีฟหน่อยเพื่อว่า จะได้ผ่านการทดลองงานนะคะก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้บรรจุเข้าทำงานตามที่คาดหวังเอาไว้นั่นเองแล้วก็ไพ่ยังสื่อด้วยว่านะชีวิตช่วงนี้อาจจะต้องมีการวางแผนนะคะให้มันเป็นแบบแผนมากยิ่งขึ้นนะคะนะจะทำอาจจะใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมายนะไร้ร่องรอยหรืออิสระเหมือนที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้แล้วนะคะคือไพ่สื่อว่าเราต้องจริงจังนะกับการใช้ชีวิตให้มากขึ้นนะคะมัน ด้วยประสบการณ์ชีวิตที่มันเกิดขึ้นนะหรือสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันจะช่วยหล่อหลอมทำให้คุณมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะมันจะมีความคิดความอ่านที่ดีนะแค่เรามีความคิดที่มันปรับเปลี่ยนในทางที่ดีมันก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่หนทางชีวิตที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่มีเรื่องของคดีความต้องขึ้นลงขึ้นศาลถ้าเราไม่ได้เป็นคนทำผิดเราก็จะได้รับความยุติธรรมนั่นเองหรือถ้าใครทำงานที่เกี่ยวกับกฎหมายนะคะอาจจะเป็นทนายความอัยการนะผู้พิพากษานะก็จะโดดเด่นประสบความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อนะคะก็คือนะคุณต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้นด้วยนะคะ เป็นราศีนะที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะเนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนการเงินสำคัญนะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรนะคะก็มาจากนี่แหละค่ะความขยันหมั่นเพียรนะความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณที่มันจะกำลังนะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นหากก่อนหน้านี้นะคุณลงทุนลงแรงนะทำสิ่งต่างๆนะคะมากมายเลยทีเดียวบางคนอาจจะลงทุนนะในสิ่งที่มันจะสร้างผลกำไรที่ดีในอนาคตหรือกำลังมุ่งมั่นกับการทำงานอยู่นะคะซึ่งความขยันหมั่นเพียรนะความบากบั่นพยายามของคุณมันกำลังสร้างความสำเร็จของคุณให้เกิดขึ้นภายในเร็วๆนี้นะคะเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เก็บเงินนะเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวเรื่องการเงินนี่ก็ถือว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะหรือถ้ามีปัญหานะเรื่องของหนี้สินก็จะค่อยๆนะคลี่คลายในทิศทางที่ดีนะคะสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้นะทิศทางการเงินก็ดูจะสดใสดีมากๆเลยทีเดียวนะคะเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้เป็นผู้นำอาจจะมีสถานการณ์ บางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำนะคะต้องเป็นหัวหน้านะในการทำงานหรือทำภารกิจอะไรต่างๆซึ่งคุณก็สามารถโชว์ผลงานได้ดีนะคะทุกคนจะเกรงใจคุณนะชื่นชมคุณนะไปไหนมาไหนก็มีแต่คนนับหน้าถือตามีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต หรืองานที่คุณทำอยู่มันอาจจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะที่ทำแล้วมันจะทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่นแล้วก็นำมาซึ่งเงินทองมากมายเลยทีเดียวนะคะได้ทำงานที่แบบว่าเป็นงานใหญ่งานชิ้นโบแดงนะที่จะทำให้คุณมีชื่อเสียงแล้วก็จะประสบความสำเร็จในการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะสิ่งที่ไพ่นะอยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีมังกรก็จะเป็นเรื่องของนะคะ ความขัดแย้งที่มันอาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในสังคมที่ทำงานนะหรือภายในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะบางทีก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะนะมีเหตุและผลฟังความคิดเห็นของคนอื่นบ้างนะคะนะเราอยู่ในสังคมที่มันหลากหลายร้อยพ่อพันแม่นะการทำงานเหมือนกันจะให้ทุกคนคิดเหมือนเราคงจะเป็นไปไม่ได้นะคะคือโต้เถียงได้นะคะแต่ก็ต้องอยู่บนหลักของเหตุและผลนะอย่าใช้ความชอบไม่ชอบส่วนตัวมาประกอบในการทำงานเดี๋ยวมันจะอาจจะมีปัญหาได้ไม่ใช่ว่าอย่างเช่นเราไม่ชอบคนนี้เราไม่อยากทำงานกับคนนี้พอเขาเสนองานอะไรมาเราก็ไปเถียงไปแบบไม่เห็นด้วยอันนี้มันจะไม่ดีนะคะคือต้องแยกแยะนะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะคะก็พยายามนะควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆที่คนอื่นแนะนำมาก็ขอให้รับฟังแล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะหรือถ้าสิ่งไหนที่เราเห็นว่ามันไม่ได้โอเคอะไรนะเราก็รับฟังไว้นะก็ไม่เสียหายอะไรนะคะก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดนะคะนะหรือการใช้คำพูดอะไรก็ตามจะพูดอะไรไปนะก็พยายามคิดแล้วก็ไต่ตองให้ดีนะคะไม่ฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีปัญหานะตามมาได้จากคำพูดของเรานั่นเองนะคะแล้วก็นะคะสิ่งที่โดดเด่นอีกหนึ่งเรื่องก็คือว่านะช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรในชีวิตก็ตามนะคะมันสามารถผ่านไปได้นะไม่ว่าปัญหานั้นมันจะหนักหนาเพียงใดขอให้มีความอดทนนะคะนะมีความพยายามนะความพยายามนี่แหละที่มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะความพยายามไม่เคยทรยศใครนะก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะเนี่ยชีวิตมันจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะมีการได้พัฒนาตัวเองถ้าคุณทำงานนะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะได้รับความไว้วางใจนะคะนะได้ทำงานที่มันจะทำให้คุณมีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะได้เจองานที่ใช่หรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็เจอธุรกิจที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปังเป็นธุรกิจที่มันถูกโฉลกกับคุณนะคะทำแล้วมันก็จะก่อเกิดเป็นความสำเร็จแล้วก็มีกำไรนะสร้างเงินสร้างรายได้ที่ดีมากๆคือชีวิตของคุณนะมันจะเจอจุดเปลี่ยนที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จไปสู่ความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนะคะนะชีวิตมันก็ไม่อยู่นิ่งหรอกมันก็จะต้อง มีอะไรนะดีๆเข้ามาในชีวิตให้เราได้รู้สึกอิ่มเอมใจ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะคะนะและนี่ก็คือจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ของคุณนั่นเอง จุดเปลี่ยนมันจะเกิดขึ้นได้ มันก็เกิดจากตัวของคุณเองนะคะทำอย่างไรได้อย่างนั้นสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านนะมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไป แล้วก็ขอให้ได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ